สวัสดีค่ะคุณทันทิพย์นะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าสนใจสั่งซื้อสินค้าตัวไหนคะ
อ๋อวันนี้ทางเรานะคะมีสินค้าอาหารเสริมมานำเสนอค่ะ
คุณทราบดีว่าร่างกายของคุณต้องการสารอาหาร เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันดับหนึ่ง โบมี่บี คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญที่คุณต้องการ พัฒนาโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ได้ผลิตขึ้นมาตามกระแสทางการตลาดค่ะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้แลบของคุณพี่ใช้สารตัวไหนในการตรวจหาค่าการต้านอนุมูลอิสระล่ะคะ หากยังไม่มีวันนี้ทางเราขอเสนอ
DPPH ซึ่งเป็น Stable free radical โดยเมื่อ DPPH ทำปฏิกิริยากับสารที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ สีของสารละลายสีม่วงจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง จากนั้นเราจะนำค่าการดูดกลืนแสงไปเปรียบเทียบกับ Standard Antioxidant ซึ่งนั่นก็คือ TROLOX ซึ่งเป็นวิตามินอีชนิดหนึ่งที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ
ตอนนี้ทางเรามีสต็อกสินค้าทั้งสองขนาดเลยนะคะ หากสนใจสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ตามรหัสที่กิฟส่งให้เลยค่ะ U&V พร้อมส่งสินค้าให้ลูกค้าทุกคนแล้วนะคะ